สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ทอกับคุณแม่จะพาทุกท่านนะคะ
ขณะนี้
มาเที่ยวที่หัวหินนะคะ
ทอ นั่งรถกอล์ฟ
วันนี้คือ
มาเที่ยว
พามาทานอาหารที่ร้าน
สถานที่อยู่หลืบเขา
The Moment Cafe นะคะ เขาก็มีรถกอล์ฟมารับนะคะ
สวย
พี่ทอกับพ่อนี่นั่งชิลๆเลยบนรถกอล์ฟ เดี๋ยวสักพักจะถึงร้านอาหารแล้วนะคะ อยู่บนภูเขาเลยนะคะ ที่พักของเขาก็ราคาไม่แพงนะคะ เป็นสไตล์พูลวิลล่านะคะ ถึงเรียบร้อยแล้ว มีสระว่ายน้ำด้วย outdoor นะคะ แต่ในส่วนของพี่ทอจะพาทุกท่านไปดูที่ร้านอาหารของเขานะคะ มาดูกันตามพี่ทอมาเลยค่ะ นี่นะคะร้านอาหารของเขานะคะ The Movement Cafe นะคะ ใครมาเที่ยวหัวหินก็แวะมานะคะ ตามพี่ทอขึ้นไปเลยค่ะ โอ้โห วิวสวยมากนะคะ แต่พี่ทอขอนั่งพักชื่นใจกินน้ำก่อนนะคะ น้องเขาก็แนะนำเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะคะ มาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ ว่าเมนูอะไรเครื่องดื่มนะคะ ดูวิวนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เป็นวิวภูเขากับวิวสระว่ายน้ำนะคะ ใครมองหาที่พักดีๆก็มานะคะ นี่ง่ายเมนูที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นชากุหลาบตัวนี้นะคะ ชากุหลาบเพื่อสุขภาพ แล้วก็น้ำมะตูม น้ำผึ้งนะคะ พี่ทอก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายรูปเท่าไหร่ ขอดื่มน้ำชื่นใจสักหน่อยนะคะ คุณแม่ก็จะสั่งอาหารให้นะคะ มาดูกันว่าอาหารเขา อร่อยและหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ขอถ่ายรูปก่อน พี่ทอก็ขอถ่ายรูปก่อน นอนถ่ายนะคะ วิวนี้ต้องเหมาะกับการนอนถ่ายพี่ทอว่านะคะ ภาพคู่ คุณแม่ขอดูวิวหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูอาหารระหว่างรออาหาร เราก็ขอถ่ายรูปหน่อย เพราะว่าร้านเขาสวยมากนะคะ แล้ววิวก็ดีมากนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ เมนูแรกคือซีซ่าสลัดอร่อยมาก อันนี้ pork chop นะคะ ตัวนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำย่างใส่เนยนะคะ อันนี้ข้าวผัด ทะเล ตัวนี้ของพี่ทอนะคะ สปาเกตตี้ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ